สวัสดี เราแป้ง ในทุกเช้า แป้งจะตื่นมาพร้อมกับแรงบันดาลใจ ในการเริ่มต้นวันใหม่ในทุกวัน ทุกคนสงสัยไหมว่า แป้งทำงานอะไร ใช่ค่ะ แป้งเป็นเอเจนต์ให้กับที่นี่ Perfect Homes เชียงใหม่ ในแต่ละวัน แป้งจะตอบอีเมล และโทรศัพท์คุยกับลูกค้า เพื่อตอบคำถาม และให้ข้อมูลกับผู้ที่ติดต่อเข้ามา
แป้งจาก Perfect Homes ค่ะ คุณลูกค้าสนใจที่จะเช่าบ้านกับเราใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ เบื้องต้นแป้งขออนุญาตสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ
ซึ่งลูกค้าของเรา มีทั้งผู้ที่ต้องการซื้อ ต้องการเช่า และเจ้าของที่ต้องการฝากขาย และฝากเช่า ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ และความรับผิดชอบ เป็นหัวใจสำคัญในการทำงานของแป้ง และทีมงาน Perfect Homes เราใส่ใจทุกขั้นตอน และดูแลลูกค้าทุกท่านอย่างเต็มที่ เพราะการได้มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวหนึ่ง ได้เห็นเขามีที่พักอาศัยที่ดี ตรงกับความต้องการ เป็นความภาคภูมิใจของเรา Perfect Homes Perfect Home ยินดีให้คำปรึกษาโดยทีมงานมืออาชีพมากประสบการณ์ ในการทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่ เราบริการด้วยใจสามารถตอบโจทย์คุณได้ทุกความต้องการ Perfect Homes เชียงใหม่ ซื้อ ขาย ให้เช่า ให้เราเป็นที่ปรึกษาให้คุณ